สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าอีกรอบนะคะ พี่น้องค่ะตอนนี้มาอยู่ทุ่งนาเลยค่ะ ลงมาอยู่ทุ่งนะคะ พวกนี้จะไปหาคิดป่า
ไป
ไปเธอไปฉันสิซับมาห้องถ่าอยู่เฮือน
กิน กินอยู่นะ อันกินอยู่น้องมันกินง่ายโพด
บอกว่ามันง่ายโพดตึกอยู่นี่นะ
<laughs> ง่ายพูด ไปสัน ผู้นั่งอำมาลาเดี๋ยวอยู่ทุ่งนาผู้
โอ้ยขอยันปลาข้อค่อยไป
เค้กเจ้าน่ะสังหารมันก่อน
อื้อเธอกันนั่นไว้สิ
สังหารปลาไป
ว่าบ่สังหาร
บ่ได้สังหารก็จัดการ <laughs> ให้มันอยู่ระเบียบ
จัดการมันก่อน
โอ้ยสองผัวเมียบ่น่ะ ฮะ
ใช่
ผู้สองผัวเมียบ่ลงมาแล้วผู้ ที่นี่ที่นี่ลงมาแล้ว ผู้เบาน้ำกับอำมาลาน่ะอยู่ทุ่งผู้
อ้าวขี้เกียจ
เออว่าหั่นแหละ แล้วสิมานั่งซับห้องทะ
มามาที่ตรงนี้เด้อ
เด้คันใดก็มี
มันได้จังวะ
ไปไป ใช้บุตรดังไฟถ่า
อยู่เอ้ย ดังไฟถ่านเลยเด้อ
เออ
ดังไว้ตาแน่ ตั้งละมั้ง
ติดไว้ซื้อได้บุญติดไว้ เออมีอยู่บ้านเก่าน่ะ สองผัวเมียกำลังมาผู้ มาแล้วสองผัวเมียมาแล้ว
เมื่อย
จะได้
เมื่อยเด้ กูละเมื่อยกูละห้อย
จะมาเฮ็ดหยังจึงเมื่อยกระดอกกระเดีย
นี่แหละจ้า โอ้ยเจ้าบรรลุยังห้องนะ
<laughs> นั่งไปเอาเสื้อผ้ามาก่อน
เอาจ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
เนี่ยตั้งใจ ถ้าหายกับหยากับเปิดค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
เมื่อแค่นี้นะ ใช้น้ำแข็ง
สวัสดีจ้าไผ สั่งน้ำแข็งเหรอ
มึงบ่ได้อ่านบ่ได้เปิด
โอ้
กูว่าแล้ว
เบิ่งแล้วก็บ่ได้อ่านบ่ได้เอื้อนอีหยังค่ะมาแล้วก็มา โอ้ยเมื่อย
กูว่าแล้ว
อีหยังซุเพิ่นน่ะกินข้าวแล้วแหละไปอีกแล้วนั่นน่ะ
ยังบ่ทันได้กิน
โอ้
ไปหามาให้กินเลย
โอ้ยเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อยยังเมื่อยกินข้าวบ่ตรงเวลา
เออกูกำลังสิจำหุ่ง
โอ้ยก็ได้กินข้าวกินน้ำนั่งเอามาล่าน่ะแบกมาสาวเบิ่มไปยังซอยมาแดง
ไปให้กินครับ เออบอกว่าบ่ต้องไปต่อยมัน ต่อยมันสิเลาะมันมันกินกินแต่มดแดงแล้วมันก็บ่กินเบ็ด
นั่นแล้วสัญญา แสดงว่าเบาน้ำบ่นั่นแหละ เออกระเป๋าน้ำ เพิ่นมาแต่เฮิงแล้ว
ไผ
เอือกำนันนะ
บ่เฮากับเฮา
เออ
ฉันน่ะไปหาอันมาคุณน่ะผู้พบรรณวะ
ไปหาหมักคุณมันนะหวา
ได้ปะ
บ่ได้จักหมาก
ไปหาอยู่ในไส
เอาเสียงตุ้ยๆว่าลายก็ดอก
อืมพากันขี่รถไปเอาอยู่
เออ
บ่ได้พก
มี
บ่
หมาก
นางว่าว่าอยู่แต่
ได้จักหมาก
มันบ่มี โอ้ยเมื่อยเด้
สบาย
นางตุ้ยว่าเพิ่นว่า
สวัสดีครับพี่น้องจ๋า
มึงเนี่ยดับเปื่อย
โอ้ยเมื่อยเด้
เปื่อย
ขี่รถมากับเมื่อยเด้
แล้วก็มาได้อยู่เฮือนนั่น นางเชฟอันโพสีนี่ ตกมามีนั่น
แต่ก็ยังหาแนวหล่ออยู่จ้ะ
เออน่าอยากหาแนวเลาะเขาว่าบ่ต้องบ่ต้องมันก็
น้อยมาแล้วเว้ยซื้อน้ำแข็งในโรงงานเนี่ย จ้ะไม่ทันแล้วจ้ะ ฉันไม่ได้อ่านนะจ๊ะ โอ้ยเมื่อยเด้
คือมาถ่าเขาจะเจอไป
เมื่อยเมื่อยจ้ะ
ต้องไปหรอก พี่มากินน้ำพี่นายพี่คือมาพี่อ้าย
ขึ้นเฮ้ย โอ้น่าเอาบันไดมา
มันก็สิปาไว้อยู่เฮือนกับบ่ปาเนาะทงนะก็ได้เออลงมา
โอ้ยมันกระทือลงมาเลยจ้ะ
ย่านว่าอยากเปลี่ยนอยู่พี่
เออ
ค่ะ
อืม
อย่าเราจะเปลี่ยน
อืม กางเกงลงกางเกงนะนี่
มาเปลี่ยนยังอยู่นี่
อุ้ยคือมีเบียร์เบิร์ดละเบียร์
อาบแล้วก็เปลี่ยน
สิเบิดบ่ผู้ สิกินจำได้
มันหนักเมื่อยกินเบียร์นะอยากกินแต่ของหวานของหวาน
ดิ
มาสาว
ฮะ
เด็ดน้ำน้องอำมาลานี่มื้อแลง
อ๋อเขายันปาดตอนหี
เดี๋ยวว่ายันป่าตาย
<laughs> เขายันปาดตอนหีปาดลายกันเนาะ
เดี๋ยวว่ายันป่าตาย
จำไม่สมได้ที่หลอกเลยเนาะ
โอ้กูเมื่อยเท่า
แม่นบ่
อื
อ๋อตำหน่อไม้
โอ้ย
ม
ส้ม
ป่าเอามาเชิญ
โล
ปะโอเคเราตกได้เฮ้ย้
โอ ยนี่ลงไปเอาป่าเนี่ยจะโพด
เบิ่งแหน่นะ ขี่รถมาน่ะแดงน่ะ
จักมันฮ้อนแต่บ่
ฮ้อนอีหลีอยู่เรือนน่ะนี่มาอยู่นี่ยอมรับได้เย็นนี่นะ
แดดก็บ่มี แต่น่าจะว่าจะลงมาอยู่พี่นะ
โอ้ยอยู่เรือนน่ะเจ้าสิเว้าน่ะสาวเหือ
แดดก็บ่มีก็ยังคือฮ้อนแท้ว่ะ
โอ้ย ฮ้อนน่ะ
กูว่า ตะเวนมันอยู่ใกล้หน่อยโลกแท้ๆกูว่า
น้ำเชื่อมบ่นี่
น้ำเชื่อมในน้ำมัน
เสือให้มาถอดป่า
อืมจักจักพันปี
ตกลงอะไรยังบ่ทันได้พากันกินข้าวผมไปกินอีกเลย
จักปีเลยนี่
อืม
จนว่า
มันยังบ่ทันพอพอ
สินะเขาก็เอามา
ยังเอา ยังเอามากิน
มันบ่ทันพออันนั้นบ่
เขาก็มาเมื่อวานนี่
มันบ่ทันพอทอดบ่
ใกล้แล้ว
โอ้ยเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
กินน้ำไม่น้ำนะน้ำแข็งจะได้ไปแล้ว
โอ้ อุ่นนะอุ้ย เอาอัดกดแล้ว
อ่า
นางบ่ได้ฟังหมู่ว่าเฮ้ย มึงว่าบ่ต้องไปเอาไปเอามาล่อมันแล้วมันก็กินแต่อันมดแดง
โอ้ โห นางย่างหาหมูแดงอั่นซ้ำซ้ำย่างไล่ควายไล่งูอ่ะ
ย่าง ย่างฮอดเพิ่นแล้วก็ย่างฮอด
เออพูนย่างขึ้นไปจนสิฮอดเที่ยงแล้วก็ย่างกลับลงมาพู้นพี่น้องเข้าป่าตัวนั้นอีกแล้วพู้นพู้น
มันก็กินตั้งแต่ตอนเหยื่อล่อแล้ว
อำมาลาน่ะ นางไป
นั่นแหละก็สิรอ
เนาะเอ้ย
นางไปหาหมูแดงมาล้อ
มันเป็นหยัง
มันก็บ่กินเวทแล้วบัดนี้มันกินอิ่มเด้
อันที่จริงนั่นบ่ต้องล้ออืม กินหมูแดงอิ่มแล้วป้ามันสิกินเบ็ดเพิ่นบ่ล่ะบัดนี้อือเพิ่นล้อน่ะโอ้ย
เออ เห็นว่าเขาล่อในอันนั้นเขาไปคิดในว่างนะเขาก็ล่อเบิ่งป่าว่ามันมีป่าหรือบ่มีป่าหั่นเด้
อืม อืม อืมโอ้ยโอ้ย สิแม่นคือหยังหา
เออ
เนาะ
มดแดงอะนะเฮ้ย
เรียนส่ง
เขาก็เออ
บรรดาพ่อเสียเพิ่นยังว่าแม่นอำมาลาอยู่บ่โอ้ยส่งสีชมพูตัวนี้ยังว่าสิบ่แม่นบ่
เขาไปล่ออันแถวห้วยนะเขาก็เอาบ่แดงย้อนลงไปเบิ่งว่าเออมันมีป่าบ่ว่างนี่นั่นเด้
แต่ว่าเบานะ โอ้โหม่วง
คันมีเขาเจ้าก็คิดเนาะ
บ่ย่างไปนะคะกันเป็นลมเพราะว่าตอนนี้เมื่อย
บ่เด้อฮ้อนอันนี้ย่างไปเด้อเปิด
มันจะไปนะ
ว่าอยากฉีดยาไปฉีดยาบำรุงก็บ่ได้ไปฉีด
นะคนพี่น้องพี่น้อง
กูก็จะไปจีบอีกอยู่
ข้อยก็สิฉีดคือกันวิตามิน
จ้ะบำรุงนะคะ จะได้มีเรี่ยวมีแรงค่ะ จะได้กลับมาดงดง
เพราะว่าในหัวมันกำลังไข้แน่นะ
เออใช่จะมามาลองจองจ่อยหุ่นขี้ต่อยเล็กไฟอยู่ไม่เอานะคะ
ตะกี้มันไม่แต่เมื่อยเดี๋ยวมันเฮ็ดหยังก็มันเมื่อยเมื่อยแล้วมันบ่มีกระจิกกระใจเฮ็ดแต่เอ้ย
ง่าย
นอนน่ะแฮ่งเมื่อยคนนั่นเว้าอีหลีคนที่แข็งแรงก็ต่อให้เจ้าไปนอนน่ะก็เมื่อยเออ
เมื่อยนอน เมื่อยก็เฮ็ดให้มันบ่มีแรงลุกไป
มันมันบ่ได้เกี่ยวดอกว่าเราเฒ่าเราหยังเรานอนเราแฮ่งเมื่อยอืม
ออกมาหาหมู่หาคู่นี่
ไปได้หัวเราบัดมันบ่ปกติ หัวน่ะก็คืออันไฟช็อตนี่เวลาเราตีแรงๆนะเออเวลาเราตี
แม่นบ่
หัวใจราวี
แรงนี่คือไฟช็อตนี่
มักหอยอยู่ในหนองก็หลายหลายงมมื้อนั้นก็ได้เต็ม
เออศิลาบัก
โอ้ย
กะคุ
จอง
มื้อสิลาบมักจอง
เมื่อคืนกินลาบเท้าจะไม่แชะคักแซ่บนี่
ไผเฮ็ด
แล้วครับ
ไปทางวอน
เอาเข้ามาแต่ไส
ไปวอน แล้วไปเอาในน้องอันนั้นเด็กงามงามเท่าน่ะ
พรุ่งนี้ฉันจะลาบักจองฉันงมหอยมาแช่ไว้แล้วนะอย่าตูนซื้อมา
บ่
หน่วยน้อยหลายหลายมันยังน้อยนะ
กูจะมากินพี่น่ะเด้อ
อีกสองอาทิตย์
กันไม่น้อย
ลาบใส่หัวหอยกับคักเนาะ
มันม่วนไปงมปลา
มาแข้งก็มีเด้สิ
เนาะ
ลงมาเพื่อนเดี๋ยว
งมปลามื้อเช้านี่ตั้งว่าอหลีอะหลอเด้ความม่วนอือน่ะสาวปลา
ได้หลายบ่
ปลาลูกน้อยร้อยก็โต
ปลาดุก ปลาดุกน้อยหั้นร้อยสิบ
ปลา
สองแจ๋
โต
ปลาส
บ่บ่รวมปลาดุกใหญ่ไดปลาดุกพันธุ์น่ะตัวส่ำแขน
อืม
แล้วก็ปลาดุกนาปลาดุกนาอีกแม่มันนั่น
เจ้าให้มันจะใช้
โอ้ย มันก็ปีนมาเลย
อี๊ดข้อยสามารถตัวใหญ่ได้จนตกใจได้เฮ็ดอีเหล่อยู่นั่นครับ
ลูกพันนะ ปีนี้นั่นปลาดุกลายค่ะปลาเค็งบ่ลายเนี่ยมา
ปลาข่อก็ส่ำแขนเจ้า
โอ้โห
สำแขนนี่เผาอยากดิรักษา
ใหญ่ส่ำแขนเรา
แค่กูละงามกระดอ
บ่อยากเลยกินปลาข้อตัวนี้
อีหลีได้อยู่นี่เย็นเย็นพี่น้อง
เครื่องกันฉันไปเอาแต่ในห้าวหน่อย
เย็น เออ ก็จะได้หา
อยู่ในเรือนน่ะมันร้อนร้อนแรงอีหลีบ่มีหม้องอยู่
ถ้าอยู่ในเรือนจะบ่ได้ใส่ก็จะใส่แต่ในห้าง
โอ้ยคือมาเมื่อยกูนั่งรถมาจะไม่จัก
เมื่อยแล้วกูยังว่า
หายอกกระทั่ง
ไผบ่นั่นบ่รู้เด้อเวลามันเมื่อยมันเมื่อยเมื่อยได้บ่ได้อยากเฮ็ดฮอดอิหยัง
ผักบุ้ง ผักบุ้งก็งาม ใช้น้ำหยังเอามา
ที่ละผู้
น้ำเบียร์
ผู้ก็มี
อืมมาทันยาคนมือ
เกี่ยวกับน้ำตะวัน
อือบ่มีน้ำสวรรค์น้ำนรกบ่มีดอกเด้อ
นางบ่นั่นบ่นางบ่
<laughs> น้ำบ่น้ำบ่สร้าง
นางมาบ่
งามบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวนางมากก่อน
นางบ่ทันมา
สิบอกหยอกนะ
ย่างนะเนาะ
อัมมาลา
กูเมื่อยนะมึงย่างเลยเด้ห่า
อัมมาลาขึ้นมาพี่ก่อน
มาทอดเอามาทอด
ท่าย่างเพิ่นน่ะนะคือคนเฒ่านี่
พอแล้วแหละ
งานกูเป็นกระตา
โอ้ยนะเดี๋ยวไว้เฮ้ยว่างมากว่าง
สองสามมื้อก็มาเลยเนาะ
ว่าง วันจันทร์แล้ว ว่างมากก็บ่ต้องไป
วันจันทร์บ่เราจะมาวันจันทร์
มื้อนี้วันศุกร์
มื้อวันเสาร์
อ๋อ
ลงมื้อนี้วันเสาร์
เดี๋ยวจะมาเมือง
มื้อนี้
วันจันทร์เราผัดลงบ้าน
มื้อนี้ บ่
ลงมื้อ
เราลงไปหยัง
ลง มื้อหนึ่งสิพาพาแม่ไป
มือหนึ่งก็เป็นซองคือเก้านี่
เคยลงสองมื้อเพราะว่าสิพาแม่ไป วันวันอังคารเนี่ยพาเราไป
หาหมอบ่
พาเราไปตรวจสุขภาพเบิ่งใหม่ ตรวจ
พอแล้วเนาะเฮ้ยมันคงเนาะ บ่มีกระปุกนะ
ตำลายมันบ่แซ่บมันน่ะตำบ่ได้ลายปานใดแล้วไปทอดโอ้แซ่บ
ให้บ่เอื้อนตาม ตามไม่สุกเลย
มันที่ซุ่มเบานะ
ขนาดเราไปชีพผู้เดียวแล้วปุ๊
แม่พี่น้องเบาหน้ามาพูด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 เบาหน้าเนี่ยนั่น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 พูด สั่งว่าบ่ฮอดแดดแดดเบี้ยงเบี้ยงพี่น้อง
บ่ให้ซุเพิ่นคิดซะเพราะว่าซุมเฮานั่น
เออ
โอ้ย
งมป่าหลายเลย
จะเป็นเก่ง
เฮางมป่าหลายเลยเมื่อยพี่น้อง
มื้อน่ะเพิ่นฟีดเพิ่นได้เด้พี่น้องเพิ่นก็เลยม่วนเบาน้ำนะ
เป็นว่า สีอันงอมป่าเนี่ยลายหนึ่งกูบอกให้มาทอดอยู่เป็นว่า
แต่ว่า
เอาละ
บ่บ่หากินคิดไว้เป็นแบ่งให้ยายกี้แน่แล้ว ฝากย่า
โอ้ยบ่ได้สิแตกน้ำนางดอกเด้อค่ะนางจะไปให้ย่าค่ะ
จ้า
หยัง
ปลาอันเลย
โอ๊ย บ่ได้อึดในหน้านะแต่อยากกินนะ
ที่แกกิน
กระทั่งเจ้ามื้อน่ะ
นางอำมาลาจะกินยังปลาดุกนางบ่กินปลาดุก
นางอำมาลา
เออนางอำมาลา
เออ
ว่าคือ
นางว่าหามาเช้า
ขนาดปลาดุกกูได้สอนได้มันก็ยังจะปล่อย
เอออำมาลานะเพิ่นมากินปลาดุกเนาะ
<laughs> เอาเรื่องมากินปลาดุกเลยค่ะพอกันเมื่อคืนนี้ น้องทำแล้วหัวกวน
ว่านั่นแหละ
เป็นยังจะบอกกินปลาดุกบอกกินแล้วพูดว่า กินปลาดุกเลยมันเจ็บมันปวดมันทางมันแทงว่า
น้องทำว่าจังได
เทินตั้งแท่งไว้อย่างนี้
เดี๋ยว เจ็บปวดเอาไปได้จะรอดตาย เอาไปได้จะรอดตายน้องทำนะก็จะ หัวแล้วเบาแล้วแล้วก็ได้ รอดตายก็ได้กลัวเขารอดตายก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดเนาะ เอาไปได้จะรอดตายเนาะ
ไหลหาแล้วก็ได้
ไปหาห้างมดแดงบ่ได้ห้างมดแดงน่ะมาจิ
โอ้ยกินมันเมื่อยเป้งอะโดนอะมาละ
สาเอาโลดอำมาลาพูดพูด
ไปอีกโลกมาเลยผม
กับ
ว่านบ่
ว่าแล้วไปมุก
อ๋อ
พาแบบคิดไปหาหมอ
ราชนีแห่งท้องทุ่ง
ค่าไทย
โอเค
สวยและรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมี
อ๋อ
ไปหาหมออยู่มุกดาหาร
ตุ๊กตาปลาย
ตรวจประวานนะ
สุดท้าย
อืม
มะยางห้าห้างหมุดแดงขีดเบส
แล้วว่าจะ เขาเอาจบลงนี่เลยนะ
ไม่ตาย นะครับ
โต
ยางน้ำกลนกันหลายๆอยู่พี่น้องซึ่งๆนะ
เท้าบอก ผู้เท้าบอก
อาจจะไปเท่าไปได้หรอก
โอ้ยยังบ่พอยังบ่พอทอดบ่ โอ้ยเมื่อยเด้
ว่ามืออื่นน่ะ
เบิ่งแดดนะพี่น้อง
มันก็บอกแก้ว่ามาแกงไม้กินโต๊ะกันแล้วพักเวกนะห้ามงาม ไอ้บัว อยากไปแล้ว
ต้องไข่
พอแล้วผมก็ไป ส่วนรุ่น เขาพูดจองตู้ จองแพ็ค
กับบรรยากาศนี้
บรรยากาศเย็นสบายดีแล้วนะ
อากาศเย็นๆเลยพี่น้อง
ที่ครบตกง่ายตกจน นวันเลยว่ะ นวันนะ
กับน้องทับไปมา
เออ
กับน้อง
รีเมย คือพ่อ
ยามมัน ยามเฮ็ดยามเฮ็ดหาแหละบ่ได้เมื่อยม่วน
เมยหรือไผ่อะ
ขึ้นมาอยากตาย
ใต้ซี่
แม่นบ่เออแม่น
กับน้องทับ
พ่อน้องเมย หืมทีมอนพรใจ
แม่นบ่
อืมก็พ่อน้องทาม จักทีมอนหรือจักพรใจ <laughs> ว่าว่าไปโลด
ประกันไปหาอยู่แล้วนะ
ไปใส่เป็ด
เอาบ่บ่บ่มีจะโดด
เมื่อคืนนี่แซ่บรับเท่าเลยเหรอ
ตำเผ็ดๆเนาะ ก็กระทินเนาะ
เงินเพิ่มกระทิมีแล้วพี่อะ มากินแก้มีอยู่ในนั้น มันนำไปต่อย พากันไปใจโอ้ไปหาคนเหยื่อใช่ไหม หาคนเหยื่อ
อ๋อหาคนเอ่ออิหยังวะ
พาดตัว
หาคน
คนใจเดือน
ขี้กระเดือน
ก้นแถวไหน ไปหาเหยื่อเบ็ดเป็นฮอดพี่ โพดโพว่าอึดเนาะเหยื่อนี่ก็ได้ หาหากบบ่อึดแล้วหาเหยื่อยังอึดกว่าโก
เหยื่อเมื่อคืนนี่ผมมาถอกกินว่าสิบ่ได้ใส่
เออ
เนาะฮะ โอ้ยลงไป หัวหน้า บ่ให้ขายหัวหน้าตอนยาก
อืม
หัวหน้าไว้ให้กูเด้อโลนึง ได้เม็ดน้อยเดียวมึงว่านี่เพราะว่าได้เอา
เนาะ
งบตัวใหญ่
มีแต่ตัวใหญ่ๆเออ
ใส่ลายๆก็เกิน
พี่น้องคะมาฮอดนี่คลิปภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีค่ะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่โอ้ยมันเย็นสบายเลยเหรอ
ใส่เอามาก็